กราบสวัสดีคนรักการปลูกผักทุกๆท่านครับผมวันนี้อยู่กันครับในช่องกวีสามดอดอยดอกดิน Channel นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับครูดอยพาท่านผู้ชมนะครับ มาชม สวนหลังบ้านนะครับของผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ซึ่ง ด้านหน้านี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะเป็น กะหล่ำปลีนะครับ ซึ่ง ผู้ปกครองนักเรียนนะครับได้ เอาแกล้กะหล่ำปลีนะครับ มา ปลูกลงใน ถุงดำนะครับ ซึ่งเขาในหมู่บ้านของเราเนี่ย ผู้ปกครองนักเรียนจะหลายๆหลังคาเรือนนะครับ ก็จะปลูกกะหล่ำปลีนะครับ เอาไว้จำหน่ายครับในฤดูหนาวนี้นะครับ ก็จำหน่ายกันในกิโลกรัมละ 40-60 บาทนะครับ เป็นผักปลอดสารพิษนะครับ ก็ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ในส่วนของ ถุงดำนะครับ ที่เขาเป็นวัสดุที่ใช้ปลูกนะครับ ก็ ซื้อมาจากร้านค้านะครับ ส่วนดินก็จะเอามาจากหลังบ้านในบ้านแถวนี้นะครับ ก็บ้านผู้ปกครองนักเรียนก็อุดมสมบูรณ์นะครับ เอาดินมาผสมกับ มูลวัว เอามาผสมกับขี้วัวนะครับ เสร็จแล้วก็มาแยกใส่ถุงแต่ละถุง รวมๆแล้วประมาณสัก 60-70 ถุงนะครับเนาะ สำหรับพันธุ์กะหล่ำปลีนะครับ ในโครงการในหมู่บ้านนะครับ ก็รวบรวม ในหมู่บ้านนะครับ ออกเงินช่วยกันนะครับ ไปซื้อพันธุ์ กะหล่ำปลีนะครับ เขาเพาะอยู่หลายๆที่นะครับ รวบรวมกันในนามของโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็ไปซื้อพันธุ์มา เอามาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านก็จะได้มาคนละถาด2ถาดนะครับ เอามาปลูกกันในบ้านนะครับ ซึ่งครูดอยเองก็ได้เล็งเห็นนะครับ ว่าชาวบ้านของเราก็ได้ปลูกกะหล่ำปลีครูดอยก็เหมือนกันครับครูดอยก็ปลูกเหมือนกันปลูกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ ซึ่งปีนี้ก็ พาท่านผู้ชมนะครับ มาชมนะครับ ว่าเขาปลูกกันยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนของขั้นตอนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เอาดินมาผสมกับขี้วัวนะครับ ผสมกับแกลบดิบนะครับ ก็เอามาลงดินนะครับ มาใส่ในถุงแล้วก็เอาแก้พันธุ์มาปลูกลงในดิน ดูแลอย่างดีนะครับ ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับ บำรุงนะครับ รอวันเจริญเติบโต ซึ่งถ้าเราได้จำหน่ายเนี่ย เราก็จำหน่ายกันในหมู่บ้านนี่แหละครับ หรือว่าจะมี ลูกค้าจากที่อื่นนะครับ มาซื้อนะครับ ซื้อรวมๆกันนะครับในหมู่บ้านนะครับ ประมาณสัก100 กิโลนะครับ เอาไปซื้อก็รวมๆในหมู่บ้านขายไปนะครับ กิโลกรัมละ 40-60 บาทนะครับ ก็จะเป็นรายได้หลักไม่ใช่รายได้หลักครับ ก็จะเป็นรายได้เสริมนะครับเนาะในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ ที่โรงเรียนครูดอยก็ปลูกเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นกะหล่ำปลีกะหล่ำดอก แต่โรงเรียนเราปลูกเยอะหน่อย มีผักสลัดด้วยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งวันนี้ครูดอยก็พาท่านผู้ชมมาชม สวนหลังบ้านของผู้ปกครองนักเรียนก่อนนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ในหลังบ้านนี้ก็จะมีนี่ฮะ มีต้นพริกด้วยนะครับ มีขึ้นช่ายด้วยนะครับ ที่เห็นด้านหน้าด้วยนะครับ ก็หลายอย่างนะครับ เราก็จะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่า เฮ้ย ใน ใกล้ๆโรงเรียนเนี่ยในหมู่บ้านของเราเนี่ยเขาปลูกกันเหมือนกันนะครับเราก็มาศึกษาจากเขาก็นำไปปรับใช้ที่โรงเรียนของเรานะครับ ซึ่งคนเราก็ทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็เอามาแจกให้กับชาวบ้านเลยนะครับ ใครที่แวะไปที่โรงเรียนก็เห็นก็ครูดอยก็แจกเลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่โรงเรียนนะครับ เอาไว้ไปพ่นนะครับ ไปรด ในผักนะครับ โอเคครับเนาะยังไงวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวครูดอยจะพาไปชมนะครับ สวนผักที่ไหนกันบ้างครูดอยก็จะเอาลงไว้ใน YouTube นะครับ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ